ลพบุรีไม่ได้มีดีแค่ลิง แต่ยังมีร้านขนมอร่อย ที่การันตีเป็นของดีประจำจังหวัดแนะนำโดยหอการค้าจังหวัดลพบุรี ขนมเปี๊ยะบ้านครูเบิร์ตที่มีสาขาเดียว มีสูตรทำโดยเฉพาะอร่อยไม่ซ้ำและไม่เหมือนใคร สูตรที่เป็น signature เลย คือขนมเปี๊ยะไส้ถั่วไข่เค็ม ขนมเปี๊ยะช็อกโกแลตที่ใช้ช็อกโกแลตจากเบลเยียม และขนมเปี๊ยะใบเตยที่มีที่นี่ที่เดียว แล้วก็ยังมีขนมเปี๊ยะไส้อื่นๆอีก รวมถึงขนมเปี๊ยะลาวา ที่บอกเลยว่าไม่ควรพลาด เราลองสั่งลาวาฮอกไกโดที่นุ่ม เหนียวหนึบละมุนมาก รสชาติหอม หวานกำลังดี ถ้ามาแล้วไม่กินต้องบอกเลยว่าพลาด แล้วก็ยังมีลาวาไข่เค็ม และลาวาอื่นๆอีกด้วยนะ แล้วก็ยังมีกะหรี่พับไส้ต่างๆ ที่ตัวละ 10 บาทเอง ที่นุ่มกรอบไส้แน่น ๆ ขนมที่นี่อบกันใหม่สดทุกวัน เครื่องดื่มกาแฟ ชาก็มีที่เริ่มต้น 40 บาท เจอแบบนี้ถูกใจเรามากๆเลย แล้วก็มีไอศครีมให้ได้ทานด้วยบรรยากาศร้านนั่งได้สบายๆ แอร์เย็นๆ มีมุมถ่ายรูปน่ารักๆ ใครมาลพบุรีแล้วไม่แวะถือว่าพลาด จะซื้อกินเอง ซื้อเป็นของฝาก ซื้อไปให้เพื่อนให้แฟนได้หมดเลย มีแพ็กเกจน่ารักน่ารักให้ด้วย ร้านขนมเปี๊ยะบ้านครูเบิร์ดอยู่ใกล้กับวงเวียนสระแก้ว ถ้ามาไม่ถูกปักพิกัดไว้ให้แล้ว แล้วมากันเลย ของแบบนี้ต้องลองเอง ว่าอร่อยจนมงลง จะอร่อยแค่ไหน ของแบบนี้ต้องลองเอง ขนมเปี๊ยะบ้านครูเบิร์ดลพบุรี